มอยเจอไรเซอร์คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงขึ้น ตัวเดียวอยู่ที่สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ฟื้นฟูปราการผิว สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach ค่ะ มาพบกับคลิปวอนเดอร์พอป้ายยาค่ะ คลิปนี้นะคะก็อยากจะมาเมาส์มอยถึงเรื่องของการดูแลผิวด้วยมอยเจอไรเซอร์คือเราเนี่ยปกติไม่ได้เป็นคนผิวแห้งนะ base เป็นคนผิวมัน แต่ว่าผิวตัวมันก็มีแห้งบ้าง แล้วยิ่งช่วงหลังอะเราเลี้ยงลูกใช่ไหมทุกคนก็อยู่ในห้องแอร์บ่อย ไหนจะแบบไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองแหละ พอมันแห้งมันก็เริ่มแบบมีขุยบ้าง แล้วพอมันเป็นขุยมันก็จะระคายเคือง แล้วพอมันระคายเคืองมันก็จะเริ่มกู้ยากดูแลยากมันซับซ้อนอะนี่แหละค่ะถ้าใครรู้ว่าผิวแห้งแล้วนะคะมอยเจอไรเซอร์คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ แต่อีแม่อย่างเราจะมา 5 4 3 2 1 step อยู่มันไม่ได้ คือมันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าใช้ง่ายใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ โจทย์ของมอยเจอไรเซอร์เรานอกจากจะให้ความชุ่มชื้นแล้วนะคะ ต้องช่วยเสริมปราการผิวด้วย คือทำให้ผิวของเราแข็งแรง แล้วก็ชุ่มชื้นด้วยนะคะ พอผิวมันแข็งแรงชุ่มชื้นแล้วเนี่ยมันก็จะแบบลดเรื่องของอาการคันหรือระคายเคืองได้ แน่นอนเราหามาให้แล้วก็เลยจะมาป้ายยาคลิปนี้กับนี่เลยค่ะ CeraVe Moisturizing Lotion นั่นเองค่ะจะบอก CeraVe เนี่ยเขามี 2 สูตรเนาะตัวที่เป็นครีมสำหรับคนที่ผิวแห้งมากส่วนเรานะคะเป็นผิวแห้งธรรมดาถึงผิวแห้งถึงผิวธรรมดา เราก็เลยจะใช้เป็น moisturizing lotion นะคะ ตัวพีชเนี่ยเพิ่งเข้าวงการผิวแห้งค่ะทุกคน แล้วสิ่งนี้คือแบบ save the day มากๆ คือเป็นตัวที่สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะสามีที่ผิวแห้งก็ใช้ คุณลูกที่ตอนนี้ 6 เดือนแล้วเนี่ยก็ใช้นะคะ CeraVe ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กับเด็กได้ตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไปเลยนะ และที่สำคัญนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งเวชสำอางที่แพทย์ผิวหนังสหรัฐแนะนำก็คือมั่นใจได้ที่สำคัญคือผิวแข็งแรงขึ้นด้วย จุดเด่นของ CeraVe นะคะคือเขามีเซรามายพืชถึง 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ตัวนี้นี่แหละจะเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูปราการผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงขึ้น ผิวที่แห้งที่ขุยที่ลอกที่ระคายเคืองก็ค่อยๆ ฟื้นฟูขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วพอผิวเรามันแข็งแรงขึ้นเนี่ยความคันความระคายเคืองอะไรนี้ก็จะหมดไป แล้วเขาก็มี MVE นะคะ หรือว่า Multivascular Emulsion Technology ค่ะ เขาเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ CeraVe เลยค่ะ คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำหน้าที่ในการค่อยๆ ปล่อยสารออกมาบำรุงผิวอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มี Hyaluronic Acid นะคะ ที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น และตัวนี้นะคะไม่มีน้ำหอมด้วยคนที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ พี่ก็มี 2 ไซส์เลยนะคะ นี่ไว้พกพาเลยค่ะ แบบออกไปข้างนอกบางทีลูกผิวแห้งสามีผิวแห้งก็คือทาได้เลย ส่วนตัวนี้ก็คือมีติดไว้ในห้องน้ำเลย คืออาบน้ำเสร็จทาได้เลยนะคะ นี่คือใช้จริงใช้ทุกวันเลยนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาบอกว่าผิว normal to very dry skin อะแต่มันไม่เหนอะหนะผิวเลยนะคะ คือเขาจะให้ความชุ่มชื้นให้ความเคลือบผิวที่ดีผิวแบบผิวมันดูชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยอะแต่ว่าไม่หนักตัวเลย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องใช้อะไรที่แบบว่าไม่เหนียวไม่เหนอะหนะไม่รำคาญอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือตอบโจทย์มากคือเขาชุ่มชื้นแล้วก็ทาปุ๊บอะมันซึมเข้าผิวจับไปปุ๊บแบบผิวมันมีความแบบ ชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยนะคะ นี่ก็เป็นแบบข้อดีของตัว moisturizing lotion ตัวนี้เลย และที่คุณแม่ติ๊กถูกสำหรับโลชั่นตัวนี้นะคะ เพราะว่าคุณพ่อก็สามารถใช้ได้คุณพ่อเนี่ยผิวแห้งแล้วเขาก็ไม่ชอบทาอะไรแบบเหนอะหนะด้วยความเป็นผู้ชายเนาะคืออยากจะแบบบำรุงแหละแต่ว่าก็ขี้เกียจแล้วก็แบบไม่รู้จะใช้อะไรดี ตัวนี้จบหน้าตัวได้เลย ส่วนคุณลูกเพิ่ง 6 เดือนนะคะ ก็ใช้กับคุณแม่ด้วยเพราะบางทีแพตตันก็มีผิวแห้งเล็กๆแล้วบางทีอาบน้ำอุ่นอะไรมากไปนะคะ ก็สามารถใช้กับลูกได้เลย ก็คือตอบโจทย์มากสำหรับ Family นะคะสำหรับพิกัดพี่คิดว่าทุกคนคงจะรู้จัก CeraVe อย่างดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะซื้อตามนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Boots นะคะ Watsons หรือว่าโรงพยาบาลชั้นนำรวมถึงออนไลน์เดี๋ยวนี้คือกดจากบ้านได้เลยนะจ๊ะใครที่อยากจะช็อปอยู่แล้วเดี๋ยวแม่ใส่ลิงก์ไว้ใน description box นะคะ วันนี้ก็ขอมาอัปเดตนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการดูแลผิวสำหรับผิวแห้ง ผิวเป็นขุย แนะนำเลย moisturizing lotion จาก CeraVe ตัวนี้นะคะ คุณแม่ก็คือใช้เองป้ายยาจัดไปสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาเมาท์มอยป้ายยาอีก รอติดตามได้เลย วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย